การปฏิบัติธรรมะมีสำนักสอน กรรมฐานสอนวิปัสสนากันมีมาก เพราะว่า สมัยนี้หรือปัจจุบันนี้ ใครเป็น สำนักหรืออยู่สำนักวิปัสสนาหรือสำนักกรรมฐาน หรือคนใดได้ปฏิบัติวิปัสสนา ได้ปฏิบัติกรรมฐานนั้นมีชื่อเสียงมีเกียรติมียศ จำเป็นต้องมีสำนักสอนวิปัสสนากันมาก การเจริญวิปัสสนาก็ตามเจริญสมถกรรมฐานก็ตาม มันต้องมีอุปสรรค ข้อของดีอยู่ที่ไหน ของเลวร้ายก็อยู่ที่นั้น เหมือนกันกับบุคคลที่มีเงิน มีข้าวของมากๆผู้ร้ายขโมยต้องพยายามดุร้ายอยู่อย่างนั้นเนี่ย เพราะเขาต้องการ สิ่งที่คนนั้นมีหรือของดีกับบุคคลนั้น การเจริญวิปัสสนาหรือเจริญกรรมฐานก็ตาม จึงมีอุปสรรค เราเคยดูหนังสือว่ามีวิปัสสนู มี วิปลาสแต่จินตญาณนั้นผมดูหนังสือไม่ค่อยมี ดังนั้น การเจริญกรรมฐานเจริญวิปัสสนานี้จึง เป็นอุปสรรคคือ วิปัสสนูข้อแรก ข้อที่สองเรียกจินตญาณ ข้อที่สามเรียกว่าวิปลาส เราไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้ก็ต้องทำการกระทำเช่นนี้ต้องอาศัย ครูบาอาจารย์หรือบุคคลที่รู้ ไม่ใช่ว่าจะอาศัยเพียงตำรับตำราพอแล้วไม่อย่างนั้น ต้องอาศัยสิ่งที่ประสบการณ์มา บุคคลที่เคยรู้เคยปฏิบัตินั้นต้องประสบการณ์มาจริงๆอันคนใดพูดได้ แต่ยังไม่เคยประสบการณ์อันนั้นยังไม่เข้าใจยังไม่แจ่มแจ้ง เพียงรู้จำมาจากตำรับตำราเท่านั้น แล้วก็รู้จักมาจากตำราเท่านั้น จึงว่า แก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ค่อยตกกัน ผมเคยได้ยินบ่อยๆเรื่องคนเป็นจิตใจไม่ปกติจิตใจฟั่นเฟือน อันนี้ก็เหมือนว่าบุคคลไม่รู้นั่นเอง โดยมากเรื่องทำกรรมฐานนี้ต้องการความสงบ แต่คนที่สอนนั้นบางทีอาจจะไม่รู้ความสงบ คำว่าความสงบนั้น เด็กๆก็พูดได้ คนแก่ก็พูดได้ พระภิกษุสามเณรพูดได้ทั้งนั้น เพราะว่า รสชาติ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นคือความสงบ เกิดมาร้อยวันพันปีหากว่า เราไม่ได้รับความสงบ ชีวิตอันนั้นก็เป็นหมัน อันนี้ใครใครก็พูดได้ เพราะมันมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ช่วยจำ แล้วก็นำมาสอนกันอันนี้ ดังนั้นพวกที่ทำกรรมฐานก็ตาม ทำวิปัสสนาก็ตามสติไม่ค่อยปกติ เพราะว่าเราต้องการสิ่งที่ มันเป็นปกติเราเกิดเลยไปทำสิ่งที่มันไม่เป็นปกติ เราต้องการความสงบ เราก็เลยไปสร้างความไม่สงบให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา อันนี้เรียกว่าเราไม่รู้ไม่เข้าใจนั่นเอง ความสงบนั้นจึงมีอยู่สองแบบหรือสองอย่างด้วยกัน สงบแบบหนึ่งนั้นสงบแบบไม่รู้อะไร คิดไปก็ไม่รู้ ผมมีคนมาถามบ่อยๆ ถามต้นจนปลายไม่ได้ แล้วเขาก็ยังว่าเขามีสติอยู่นั่นเอง อันสติ สัมปชัญญะหรือสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวอันนี้มันก็มีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ และจำมาได้อันนี้ก็มีอยู่แล้ว เราจะไปสนใจอย่างนั้น เราสนใจวิธีที่จะแก้ปัญหาปัจจุบัน เราไม่ต้อง มองไปให้มันมากเกินไป และไปนั่งทำกรรมฐานไม่ต้องการอยากให้มันคิด ต้องการอยากให้มันสงบอันนี้ก็ถือว่ายังเข้าใจน้อย ดังนั้นเราไม่เข้าใจ คือเราไปเข้าใจกับตำรา เราไม่ได้เข้าใจความจริง แต่ปฏิบัติมันก็เลยต้องการความสงบ ความคิดนั้นไม่ต้องห้าม ให้มันคิด มันอยากคิดยังไงให้มันคิด เป็นหน้าที่ของเราจะรู้ความคิด ให้เรามีสติ มีปัญญามาคอยดูความคิด เหมือนแมวกับหนูเนี่ย พอดีหนูออกมาแมวต้องจับ หนูออกมาแมวต้องจับ ออกมาที่ได้จับทีนั้น เหมือนกับขุดบ่อน้ำนี่แหละ เราไม่ต้องไปอัดรูน้ำ ให้มันออกมาน้ำมันยิ่งออกมา เราก็ยิ่งกวนปากบ่อได้ดี เราล้าง เราล้างปากบ่อออกไปเมื่อล้างออกไปหลายครั้งหลายหน ตมเลนด้วยสิ่งที่สกปรกอยู่ในบ่อนั้นมันก็หมดไปน้ำสะอาดข้างในมันออกมาเต็มบ่อแล้วน้ำก็เลยไม่สกปรกน้ำก็เลยสะอาด อันนี้ก็เหมือนกัน เราดูความคิดของเราเนี่ยดูให้รู้จัก ให้เห็นแจ้งให้รู้จริง ไม่ใช่จะรู้จักจำมาจากตำราแล้วพอไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้นผม จึงจะนำเรื่องวิปัสสนูมาเล่าสู่ฟัง คนไปนั่งทำกรรมฐานต้องการความสงบ เมื่อมีปัญญาสักนิดหนึ่งเกิดขึ้นมาเพียงเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะไม่รู้ของจริงก็ได้ มันเลยเกิดปัญญาสักนิดหนึ่ง มันต้องการพูดต้องการคุยแล้วมันรู้ไป กับตำรับตำราแต่มันไม่เคยดูจิตดูใจ คนนั้นยังมีความโกรธยังมีความโลภยังมีความสงสัยแต่พูดได้อันนั้นเป็นเรื่องของวิปัสสนู ให้เราเข้าใจไปในทำนองนั้นวิปัสสนูอุปกิเลส คำว่าวิปัสสนูอุปกิเลสนี่เราไม่ค่อยรู้กันเราเพียงว่ากิเลสคืออะไรกิเลสก็คือความเศร้าหมองนั่นเอง ความเศร้าหมอง ความเศร้าหมองเรียกมลทิน มลทินก็เรียกว่าความสกปรกนั่นแหละเหมือนกับน้ำมาเข้ากับตมกับเลนเนี่ยมันสกปรกอันนั้นเรียกว่าความสกปรกเรียกมลทิน อันนี้แหละเป็นความทุกข์เรียกเป็นบาปเป็นกรรม ทำบุญก็เป็นบุญน้อยบางทีอาจจะไม่เป็นบุญก็ได้ เพราะมันเป็นทุกข์ เพราะท่านผู้รู้สอนว่ามลทิน บ้างสกปรกบ้าง จิตไม่ สะอาดจิตเศร้าหมองบ้างแล้วแต่จะพูดยังไงเพราะเรื่องสมมุติเท่านั้น เราต้องศึกษาให้รู้แจ้งรู้จริง ไม่ใช่ว่าศึกษาเพียงรู้จำรู้คิดเท่านั้น ดังนั้น จินตญาณแบบนี้ คือมันมีปัญญาสักนิดหนึ่ง มีคนมาพูดเรื่องสติสตังเหล่านี้แหละ อันนั้นต้องเป็นสติอย่างนั้นอันนั้นต้องเป็นสติอย่างนี้ มันไม่เคยรู้สติเลย แต่มันไปสนใจเรื่องอื่นๆทั้งนั้นคอยแก้ปัญหาพูดคุยกันไปอย่างนั้นแก้ทุกข์ไม่ได้ คนนี้เสียสติ สติไม่ค่อยมั่นคงไม่เหมือนวิปัสสนู วิปัสสนูไม่เสียสติ แต่ตอนจินตญาณนี่เสียสติทำให้มันสมองเสื่อมไปไม่แน่นอน ถ้าอาจารย์ไม่ค่อยแน่นอนแล้วพวกท่านทั้งหลาย ไปปฏิบัติธรรมะต้องพยายามระวังตัวเองอย่าให้ครูบาอาจารย์ระวังให้ เมื่อผิดปกติเราต้องหยุด หยุดทันที หยุดอะไรหยุดการกระทำนั่นแหละ เมื่อเราหยุดการกระทำแล้วสิ่งที่มันเป็นขึ้นมาภายในจิตใจนั้น มันจะคอยลดไปลดไปเอง อันนี้แก้ได้ง่าย ตอนวิปลาสนี้ อันนี้แปลว่าความเห็นผิด วิปลาสแปลว่าความเห็นผิด เห็นผิดแล้วมันจะถูกต้องได้ไหมมันไม่ถูกต้อง คนเดินทางผิดแล้วมันจะถึงไหมมันเป็นอันว่าไม่ถึง อยากเข้าใจว่าตัวเองเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั้นท่านว่าเป็นความเห็นอันถูกต้อง เมื่อเราเห็นถูกต้องเราเดินไปก็ต้องถึงก็ต้องรู้ แต่คนเป็นวิปลาสได้ไม่เคยดูจิตใจไม่เคยดูความคิด ความคิดมันคิดวูบออกมาไม่เห็นมันไปเห็นความรู้มันไปคิดความรู้อันนี้แหละถูกต้องอันนี้แหละความสุข มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นผมจึงเลยพูดบ่อยๆเลยสุขแบบหนอน ไม่ใช่ว่าสุขแบบที่เป็นคนมีปัญญา หนอนมันเคยอยู่กับกองอุจจาระ เคยอยู่ที่สกปรก ที่ไหนสกปรกแมงวันมันไปตอม เมื่อแมงวันไปตอมแมงวันมันเรียกว่าขี้บ้านผมเรียกว่าขี้ไข่ขางขี้แมงวันนั่นเนี่ยตัวเป็นตัวหนอนขึ้นมา เราจะเอาหนอนนั้นออกจากที่สกปรกนั้น มันไม่อยากออกเพราะหนอนมันชอบสิ่งที่สกปรก ดังนั้นคนเป็นวิปัสสนูก็ตามเป็นจินตญาณก็ตามเป็นวิปลาสก็ตาม มันชอบอย่างนั้น จินตญาณ วิปลาสวิปัสสนูมันเป็นอุปสรรค ต่อปัญญาต่อสติต่อสมาธิ คนไม่เคยรู้สมาธิ แต่สมาธินั้นเขาว่าสมาธิต้องไปนั่งหลับตาหรือนั่งภาวนาที่ไหนก็ตามและ ต้องทำให้จิตใจสงบ อันนั้นสมาธิแบบนั้นก็ถูกน้อยแต่มันไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าถูกน้อยเนี่ย แต่มันไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะสมบูรณ์ไหมมันไม่สมบูรณ์ สมาธินั้นไม่ได้หมายถึงการไปนั่งหลับตาอย่างเดียว สมาธินั้นท่านหมายถึง กว้างๆ คือตั้งใจทำงานทำงานการงานอะไรมีต้องทำให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อย หรือสมาธิคือดูตัวเอง การทำการพูดหรือสมาธิคือดูชีวิตจิตใจตัวเอง ชีวิตของคนทุกคนนั้น มันไม่มีความเดือดร้อน มันมีความสงบอยู่แล้ว ไม่ใช่ตั้งแต่คนนะสัตว์เดรัจฉานก็มีอย่างนี้ อันตัวสมาธินั้นมันมีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ตัวสมาธิคือตั้งใจ สมมติเราทานอาหารก็ต้องตั้งใจทานอาหารเราต้องรู้จักอาหารสิ่งนี้จะเป็นพิษแก่ร่างกายเราเราก็ต้องรู้ สิ่งนี้เราทานอาหารลงไปแล้ว มันจะทำประโยชน์ให้แก่ร่างกายเราเราก็ต้องรู้อันนี้เรียกว่าสมาธิคือความตั้งใจ จะไปไหนมาไหน ไม่ซนหลักซนตอไม่ลงคูลงคลองอันนั้นเรียกคนมีสติ แต่สติแบบนั้น มันไม่ใช่เป็นสติแบบที่เรา ทำความเห็นแจ้ง สติแบบความเห็นแจ้งมันอีกเรื่องหนึ่ง ความเห็นแจ้งเห็นอะไร เห็นตัวชีวิตของเรานี่เอง ชีวิตของเรานี่มันสงบ มันไม่เดือดร้อนมันไม่มีทุกข์หรือจิตใจของเรานี่ก็เหมือนกัน มันไม่ชอบความทุกข์มันชอบความสงบ ท่านผู้รู้ก็เลยกล่าวเอาไว้ในตำรับตำราหรือตัวหนังสือมีเอาไว้ว่าจิตใจของคนมันมีความสะอาด สว่างสงบบางคนก็พูดอย่างนี้บางคนก็ไม่รู้ว่าสะอาดสว่างสงบ พูดได้เพราะมันมีตัวหนังสือ เราจะเข้าใจว่าตัวหนังสือนั่นน่ะมันดีแล้วแต่เราต้องทำความเห็นแจ้ง ความรู้จริง เมื่อไม่มีความสะอาดสว่างสงบก็เรียกว่าจิตใจเป็นสกปรกจิตใจเป็นมลทินจิตใจเป็นโมฆะ ชีวิตเป็นมลทินชีวิตเป็นสกปรกชีวิตเป็นโมฆะ เพราะโมฆะก็แปลว่าใส่ไม่ได้ บุรุษ บุรุษเขาว่าโมฆะบุรุษ ผู้ชายเขาเรียกโมฆะบุรุษถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้ เราก็ต้องหามาพูดอีกว่าสตรีบุรุษว่าอย่างนั้นก็ได้ คำว่าบุรุษ ผู้ชาย คำว่าสตรีก็แปลผู้หญิงคำว่าโมฆะ ก็แปลว่าใส่ไม่ได้ ผู้หญิงเป็นอย่างนั้นก็ใส่ไม่ได้ ผู้ชายเป็นอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้เรียกว่าโมฆะบุรุษโมฆะสตรีดังนั้นให้พวกเรา ได้ศึกษา ให้เข้าใจให้ถูกต้อง เมื่อเราทั้งหลาย ศึกษาไม่ถูกต้อง ก็เรียกว่ามลทินสกปรกหรือจิตใจเศร้าหมองมันเป็นทุกข์ เราก็แก้กันไม่ได้ อันนี้วิปลาสผมเคยเจอมาหลายคนพูดได้ วิธีที่จะแก้เขาต้องมี อย่างที่ ครูบาอาจารย์เคยพูดว่า ไส้ต้องมีน้ำมันต้องมีหมักหลอดต้องมีไม้ขีดต้องมีต้องการปุ๊บจุดปั๊บสว่างทันที อันนี้ก็ถึงพร้อมแล้วเราทำมาแล้วอันนี้ก็ให้เราพิจารณาให้มันดีอันนั้นมันเป็นคำพูด คำว่ามีพร้อมแล้วนี่หมายถึงถ้าหากว่า มีผู้ใดมาปฏิบัติกับเราเราต้องรู้ รู้และต้องแก้ปัญหาสิ่งนั้น อย่าให้มันพลาดไปอันนี้แปลว่าเรามีพร้อมแล้ว เราได้ปฏิบัติมาแล้วเราเข้าใจแล้ว เราต้องทำอันนี้เรียกประสบการณ์ อย่าเพิ่งไปดูที่ตัวหนังสือ เรียนตั้งแต่หนังสือจำมาแล้วไปสอนคนอื่นนั้นเขาเป็นแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ เมื่อเขาแก้ปัญหาไม่ได้ก็เรียกว่าคนดีมีมาก แต่ทำให้คนดีนั่นแหละ เป็นคนเลว มีมากเช่นเดียวกัน บัดนี้คนดี มีน้อยคน ที่จะเสาะแสะแสวงหา คนที่กำลังเลวร้ายนั่นแหละ ให้เขากลับมาเป็นคนดีได้อันนั้นมีน้อยคน หรือจะพูดตรงๆก็คือบุคคลที่มีปัญญาเคยประสบการณ์มานั้น จะแก้ปัญหาบุคคลที่กำลังเป็นวิปัสสนู เป็นจินตญาณเป็นวิปลาสให้บุคคลตกไป ให้เขากลับมาเป็นคนดีนั้นมีน้อยคน หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าคนกำลังกินเหล้า เล่นการพนันสูบบุหรี่ เที่ยวเตะไปเตะมา ไป โน่นมานี่โดยที่ไม่รู้สึกตัวจะไปสอนให้บุคคลนั้นกลับคืนมาเป็นคนดีให้เขาเลิกละจากสิ่งที่ผิดๆนั้น มีน้อยคนอย่างนี้แต่สอนให้เขาเป็นอย่างนั้นมีมาก อันนี้มีมาก พูดอย่างนี้ก็จะหาว่าผมนี่พูดให้เพื่อนเสียไม่ใช่อย่างนั้นก็พูดความจริงให้กันฟัง โดยมาก คนไปนั่งกรรมฐานก็ตามไปเจริญวิปัสสนาก็ตาม ไม่เคยดูความคิดตัวเองผมเองอันนี้ ไม่รู้ความคิด สิ่งที่ผมพูดนี่ผมประสบมา ผมจึงรับรองได้ บางทีเดินจงกรมก็ตามนั่งสมาธิก็ตาม มันไม่เห็นความคิดนี่ ความคิดมันวูบออกไปมันไม่เห็น มันก็เลยไปเห็นเลขเห็นบัตรเห็นเบอร์ เห็นจริงๆเรื่องนี้เห็นผี เห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นลูกแก้วเห็นดวงแก้วเห็นพระพุทธรูปเห็นอะไรต่างๆกี่ปะทะแล้วแต่มันจะเห็น อันนั้นไม่อื่นไกล จิตใจของเรานี่เองมันวูบออกไปเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจ บางทีตัวเราเนี่ยผมต้องการอยากหายตัวได้ นะผมเป็นอย่างนั้นผมไปเจริญวิปัสสนาไปเจริญกรรมฐานเพราะผมอยากมีฤทธิ์อยากมีเดชนี่ อยากหายตัวได้ อยากเหาะได้ พูดให้มีแต่เสียงไม่อยากให้เขาเห็นนี่มันคิดไปอย่างนั้น อยากทำมีการปลุกเสก ทำให้มันน้อยคนได้ ทำให้มันหลายหลายคนได้มันคิดไปร้อยอันพันอย่าง แต่เราวางโครงการอันนั้นมันผิด แต่เมื่อไปปฏิบัติจิตใจมันเคยคิดอย่างนั้นมันก็เลยปรุงขึ้นมา เมื่อมันปรุงขึ้นมาเราก็เลยไม่เห็นจิตไม่เห็นใจไม่เห็นต้นตอของความคิดนี่เอง อันนี้แหละ ที่ผมนำมาแล้วมาเตือนจิตสกิจใจของพวกเรา วิธีที่แก้มันก็มีครับ มี วิธีที่จะแก้เราจะทำยังไง เราต้องทำความเข้าใจกับ บุคคลที่กำลังเป็น ให้เขาพูดให้ฟังเขาเป็นยังไงเราต้องฟัง ฟังคำพูดเขาก็รู้ เมื่อเขาพูดออกมาเราก็ต้องจับได้จับคำพูดที่มันหลงผิด มันหลงผิดในขณะเมื่อเราเป็นอย่างนั้นคนนี้ก็เป็นเหมือนกันกับเรา เข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์ หรือคนมีหูทิพย์มีตาทิพย์แล้วจะไปมองเห็นคนพูดไกลๆ อยู่ที่คนละจังหวัดกันได้ยิน หรือว่าตาทิพย์เขาหมุนสลากกินแบ่งหรือเขาทำการทำงานอะไรอยู่เรามองเห็นอันนั้นคนไม่เข้าใจ คำว่าตาทิพย์หูทิพย์ ตาทิพย์ก็หมายถึงคนมาพูดอันใดอันหนึ่ง ที่มันผิดแล้วก็มาดูจิตใจของเราเรามองเห็นว่าคนนั้นพูดผิดแล้วมันพูดเรื่องไม่ถูกตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าไปแล้วอันนั้นเรียกว่าตาทิพย์ หูทิพย์คือคนนั้นพูดมันไม่มีสาระ มันไม่มีแก่นสารมันดับทุกข์ไม่ได้ต้องรู้จักอันนี้เรียกว่าหูทิพย์ไม่ใช่ว่าทิพย์แล้วไปมอง ไปเห็นอันนั้นไปฟังอันนี้มันไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจคำพูดมันเข้าใจกับตัวหนังสือ ที่ผมพูดนี่ผมรับรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเจริญวิปัสสนาต้องเข้าใจ ให้มาดูต้นตอของชีวิต ให้เห็นชีวิตจริงๆเมื่อชีวิตเราคิดปุ๊บขึ้นไป ไม่ใช่ชีวิตคิดนะตัวจิตใจมันคิดปุ๊บขึ้นไป ตัวจิตใจก็ต้องเห็นชีวิตก็ต้องเห็น ชีวิตคือความมีอยู่ ชีวิตคือลมหายใจ ชีวิตคือการต่อสู้จะพูดยังไงมันก็ไม่จบครับ คือชีวิตของเรานั้นมันสะอาด มันสว่างมันสงบอยู่แล้วตัวจิตใจของเราจริงๆนั้นมันก็สะอาดสว่างสงบอยู่แล้วตัวที่ไม่สะอาด ที่ไม่สว่างที่ไม่สงบ มันไม่ใช่เป็นต้นตอของชีวิตมันไม่ใช่เป็นต้นตอของใจ มันเป็นอะไรมันวูบเข้ามามันมาชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เราต้องมองตัวนี้ให้เห็นให้เข้าใจ ดังนั้นคำว่าเห็นแจ้งรู้จริงนี่มันต้องเห็นว่าชีวิตเราสกปรกไหม จิตใจเราสกปรกไหม มีโทสะโมหะโลภะเข้ามาไหม หรือไม่มีเราต้องเห็นต้องรู้ให้เข้าใจอย่างนี้ เมื่อเราไม่เห็นเราไม่รู้เราไม่เข้าใจเราก็พูดได้แต่ก็ดีพูดได้นี่ดีแต่ว่าเอาไปใช้กับเราไม่ได้อันนั้นเรียกว่าโมฆะบุรุษ โมฆะสตรี คำว่าโมฆะแปลว่าใช้ไม่ได้ผู้หญิงก็เหมือนกันใช้ไม่ได้ผู้ชายก็เหมือนกันใช้ไม่ได้ อันนี้ถ้าเรียกว่าคนไม่รู้ว่าภาษาบ้านผมเรียกว่าคนไม่รู้คนอวดดีผมเรียกว่าคนอวดดีมันไม่ใช่มีดีแล้วเอามาพูดให้คนฟังอันนี้แหละท่านทั้งหลายภิกษุแปลผู้เห็นภัย เห็นภัยจริงๆเรื่องนี้เรียกว่าเห็นแจ้งรู้จริงเข้าใจจริงพวกเราต้องพยายามอย่าให้มันเห็นผิด ถ้าเห็นผิดไปแล้วเรียกว่าวิปัสสนูถ้าเห็นผิดไปแล้วเรียกว่าจินตญาณถ้าเห็นผิดไปแล้วเรียกว่าวิปลาสเราต้องเข้าใจศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ